ม้าลำปางรถม้าลำปางนี่เป็นแห่งเดียวที่เหลืออยู่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 มีเข้ามาไปทั่วประเทศนะครับเหลือมีชื่อเสียงอยู่ที่นี่ ม้าลำปางก็ปิดสองข้างไม่ให้เห็นข้างๆไม่งั้นตกใจ เขาเอามาเปรียบเทียบเป็นว่า ใครที่มองไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่มองซ้ายมองขวามองหลังเลยมองไปแคบๆเท่านั้นเนี่ย ก็ไม่มีวิสัยทัศน์เหมือนม้าลำปาง เขาว่าอย่างนั้น ประยุทธ์เหมือนม้าลำปางตรงนี้แหละครับคือมองไปแคบๆไม่มีวิสัยทัศน์เลย ไม่รู้โลกกว้างไม่รู้อะไรถึงว่าไม่ได้ไปเจรจาค้าขายอะไรอย่างที่คุณเศรษฐาพูดไปใช่ไหมก็มองอยู่แคบๆแล้วแคบๆอยู่ในห้องเท่านั้นเอง พอไปเยี่ยมประวิตรก็ไปมองอยู่ในห้องรอยต่อ5 จังหวัดอะไรของเขาอะมองไปแคบๆแค่นั้น มันไม่เห็นโลกกว้าง พูดแบบนี้ พี่น้องที่เห็นม้าลำปางเป็นเรื่องภูมิใจ คนเลี้ยงคน ขี่รถม้าลำปางก็ดีชาวลำปางก็ดี อาจจะมาตำหนิผม ว่าทำไมมายกม้าลำปางในทางเสียหาย อันนี้ต้องขออภัยนะครับ ไม่มีเจตนาอย่างนั้น ม้าลำปางเขาปิดตาสองบังตาสองข้างไว้เพื่อไม่ให้ตกอกตกใจ เพราะแค่นั้น แต่ม้าลำปางเนี่ย เดินไป วิ่งไปวิ่งมาหาลูกค้าได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของจังหวัดลำปางทำประโยชน์ให้กับจังหวัดลำปางคนลำปางมานานแล้วและยังทำอยู่ แต่ประยุทธ์ไม่เหมือนม้าลำปางตรงประยุทธ์มีแต่โทษกับประเทศไทย ไม่เคยทำคุณประโยชน์ ประยุทธ์ทำเสียหายกับประเทศไทยไว้ มากมาย พูดกันไปแล้ว วันนี้พี่น้องฟังคุณแพทองธารพูดเรื่องนโยบายไป บางเรื่องไปแล้ว ฟังคุณเศรษฐาพูดนโยบาย เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ พี่น้องเห็นไหมครับ มันต่างจากประยุทธ์ ฟ้ากับดิน ต่างกันมาก นโยบายเหล่านี้ จะทำได้ไหม อธิบายกันได้อีกเยอะ เวลาออกนโยบายมาทิ้งเขาก็ชี้แจงกันทีหนึ่งแล้วต่อไปเราก็จะชี้แจงอีก แต่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องชาวลำปางว่า พรรคไทยรักไทย เมื่อ 20 กว่าปีก่อน ออกนโยบายมา 30 บาทรักษาทุกโรค พักหนี้เกษตรกร กองทุนหมู่บ้าน SME แก้บริหารสินทรัพย์ หลายเรื่อง มีแต่คนฝ่ายตรงข้ามเยอะแยะ บอกว่าทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก ปรากฏว่าพรรคไทยรักไทยทำทุกเรื่องสำเร็จภายใน 4 ปี เศรษฐกิจที่เคยซบเซาอยู่กลายเป็นฟื้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดประชาชนลืมเงยหน้าอ้าปากได้มีเงินในกระเป๋าจำได้ไหมครับ รัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลที่ชำระหนี้ IMF ได้ก่อนเวลากำหนด แล้วคนบอกว่ารัฐบาลไทยรักไทยนี่จะเอางบประมาณไปถลุง ปรากฏว่ารัฐบาลไทยรักไทยเป็นรัฐบาลที่บริหารไปแล้ว จากที่รัฐบาลขาดดุลงบประมาณทุกปีมาหลายปี เปลี่ยนเป็นสมดุลก่อนปี 48 ก่อนครบเทอม หมายความว่ารัฐบาลไทยรักไทยนี้ให้ความสนใจระมัดระวังเรื่องการคลังของประเทศ เราทำสำเร็จมาในครั้งนั้น ครั้งนี้ฟังคุณเศรษฐาพูดนึกภาพเห็นไหมครับ ว่าจะไปเจรจาที่นั่นจะไปเปิดตลาดที่นี่ จำได้ไหมคำพูดแบบนี้ สมัยก่อนก็เคยมี และทำมาแล้ว ทำให้เกิดผลสำเร็จมาแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องมั่นใจครับว่า เคยทำมาแล้ว ก็จะทำได้ ไอ้ที่ทำอยู่ทำแล้วและจะทำต่อเนี่ยให้เลิกไปได้แล้ว มาลำปางนี่เก่งตรงที่ว่า เวลาบอกให้หยุดรู้จักหยุด ประยุทธ์ไม่รู้จักหยุดทำเสียยังทำต่อ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เคยสนับสนุนกันมาตั้งแต่ไทยรักไทย พลังประชาชนมาจนเพื่อไทย ชาวลำปางเป็นฐานที่มั่นของพรรคไทยรักไทยมาจนถึงพรรคเพื่อไทย อย่าให้ผมไม่ได้บอกว่าอย่าให้เสียหน้า อย่าให้เสียชื่อ เพราะผมรู้ว่าพี่น้องสนับสนุนอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้จำเป็นครับ ต้องการให้พี่น้อง สนับสนุนอย่างท่วมท้น เพื่อเป็นการเชิดหน้าชูตาชาวลำปาง ว่าได้สร้างประวัติศาสตร์ เปลี่ยนรัฐบาล เอาพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ